โอเคครับกราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวเกม Identity V ครับวันนี้เราอยู่กับตัวละครที่มีชื่อว่านักเขียนนิยาย Orpheus skill ที่ 1 ร่างภาพ Orpheus จะมีสมุดโน้ตติดตัว 1 ตัวนะครับ อันนี้ครับที่เป็นเลข0เนาะเขาสามารถใช้ควบคุมผู้รอดชีวิตอื่นได้เป็น 60 วินาที ซึ่งวิธีการเลือกเราก็จะสามารถเล็งอย่างนี้ได้เลยนะครับ มันเล็งเหมือนกับการเป่านกหวีดของ ไอตัวนักจิตวิทยานะครับเนาะ โดยขณะที่เขาไปควบคุมตัวละครตัวนั้น เช่นผมส่งอันนี้ควบคุมไปหาหมอใช่ไหม ผมก็จะควบคุมร่างของหมอ และคนที่เล่นเป็นหมอก็จะมาควบคุมร่างของผมนะครับเนาะ ประมาณนี้นะครับเนาะ มาดูกันเลยเนาะ โดยสมุดนี้จะ cooldown อยู่ที่รู้สึกว่า 70ไหม เดี๋ยวค่อยดู โอเคครับ เราลากไปครับ เพื่อเราก็จะกดตอบรับนะครับ นะครับ จังหวะนี้กดตอบรับปั๊บ ครับเนาะตัวปุ่มไอ้ปุ่มที่ผมอยู่ข้างๆเนี่ยครับ ปุ่มตรงเนี้ย ถ้าเรากดก็จะเป็นการกลับไปร่างเดิมนะครับเนาะนี่ฮะผมควบคุมร่างของหมอแต่ หมอก็จะควบคุมร่างของผมในเวลาเดียวกันเนาะซึ่งเราสามารถ ทำอะไรก็ได้นะครับเนาะวิ่งไปช่วยเพื่อนทำอะไรได้หมดเลยนะครับ เปิดกล่องก็ได้ถอดรหัสก็ได้นะครับเนาะ ทั้งแถมยังใช้ item ได้ด้วยนะครับเนาะซึ่ง การควบคุมเนี่ยมุมมองมันจะเป็นออร่าออร่าแบบนี้อยู่นะครับเนาะคล้ายแบบนี้เห็นอยู่นะครับเนาะแบบนี้แล้วก็จะมีตัวเลขบอกข้างล่างอยู่นะครับ โดยสามารถควบคุมได้ทั้งหมด 90 วินาทีนะครับเนาะ แล้วก็ ตัวเนี้ยไอตัวเนี้ยรู้สึกว่า มันไม่แน่ใจว่าเขาแก้ perk หรือยังนะครับเนาะแต่ตอนนี้คิดว่าแก้แล้วนะครับเนาะก็ perk ก็จะเป็นไปตามของคนที่เอามาก่อนหน้านะครับ เช่น นักเขียนนิยายก็คือผมเนี่ยไม่ได้เอาไทมา แล้วไปสลับกับหมอที่เอาไทมา ตอนที่ผมอยู่ในร่างหมอมันก็จะต้องมี perk ไทอยู่ด้วย อันนี้น่าจะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะ เพราะว่าในร่าง ผมเพราะในร่างของผมนักเขียนนิยายเนี่ยผมเอาไทมา ส่วนร่างนี้ผมไม่ได้เอาไทมานะครับเนาะซึ่งก็เป็นตามที่เห็นเลยนะครับเนาะก็คือ อันนี้ก็จะไม่มีไทส่วนอีกตัวก็ยังคงมีไทนะครับ มุมมองของมันอาจจะดูมืดๆหน่อยนะครับคล้ายๆกับอีไลนะเราสามารถกดปุ่มนี้เพื่อกลับร่างเดิมได้ครับเนาะไม่มี cooldown นะโอเค กลับมาแล้ว ไอตรงสมุดโน้ตของเราเนี่ยก็จะติด cooldown อยู่ที่10 60 วินะครับโดยไม่มีวันหมดนะครับใช้ได้เรื่อยๆนะครับคล้ายๆกับวาร์ปพินเทสหรือว่าโดนัทแม่เหล็กของ นอตันนั่นเองนะครับ โอเคครับความสามารถที่ 2 อุปมานะโดยตัวของมอร์เฟียสเนี่ยสามารถควบคุม hunter ได้นะครับเนาะแต่ต้องมองหน้าเหมือนจิตรกรโดยใช้จะมีระยะเวลานะครับเนาะ ก็ มันจะระยะการเก็บหน้านะครับค่อนข้างไกลในระดับหนึ่งแต่ว่านะครับเนาะ มันเก็บค่อนข้างจะนานนะนานกว่าจิตรกรเยอะเลยประมาณเฉลี่ยนะน่าจะ7วิเนาะนี่ฮะเนาะประมาณระยะประมาณนี้นะ นี่ฮะระยะประมาณนี้นะครับมันจะเป็นคล้ายๆกับเนี่ยฮะแสงวาบๆขึ้นไปเนาะ ระยะเฉลี่ยจะอยู่ประมาณ7วินะครับเนาะหลังจากนั้นสมุดก็จะขึ้นเป็นเลข1นะครับเราต้องเข้าใกล้ประมาณระยะประมาณนี้นะครับไม่แน่ใจเท่าไหร่เนาะ ประมาณเกือบปลายไฟแดงของฮันนะ หันให้ดีหน่อย ประมาณนี้นะครับเนาะระยะประมาณนี้พอกดใช้ปั๊บตุ๊บ เราจะกลับมาควบคุม hunter ส่วน hunter ก็จะควบคุมร่างของเราซึ่ง hunter สามารถใช้ร่างของเราควบคุมเพื่อมาหาฮันได้นะครับแบบนี้เนาะ โอเคครับซึ่งถ้าก็เราจะใช้ใหม่นะครับสมมติเราจะใช้ไอ้ skill ไอ้หนังสือเนี่ยครั้งที่2มันจะติด cooldown อยู่ที่20วิแล้วเราจะต้องมองหน้าของฮันใหม่ให้ครบ100นะครับเนาะ พอครบปั๊บนะครับเนาะ เอาล่ะครับเนาะไอ้ skill นี้ถูกกันได้ด้วยเกราะทองนะครับฮันกดเกราะทองหน่อย ถ้าฮันกดเกราะทองเราจะไม่สามารถใช้ skill นี้ได้นะครับเนาะ ต้องให้เกราะทองหมดแล้วเราค่อยกดควบคุมเนาะ นี่ฮะตอนที่เราควบคุม hunter นะครับเห็นได้ว่าเราจะไม่สามารถทำอะไรได้เลยนอกจากเดินนะครับเดินได้อย่างเดียวและถ้าเกิดสมมติ hunter เป็นแมรี่แล้วมันมีกระจกอยู่ใช่ไหมครับมันเสกกระจกทิ้งไว้อ่ะ เดี๋ยวเราให้ควบคุมมาก่อนเนาะอีกประมาณ8วิ แมรี่เสกกระจกนะครับเนาะตอนนี้เขายังมีอยู่กระจกนะครับกระจกยังไม่หมดนะแต่พอเรากดครับมันจะทำการ cancel กระจกทิ้งทันทีเลยนะครับเนาะนี่ก็จะเป็นข้อดีหน่อย โอเคครับเนาะ ความสามารถต่อก็จะเป็นความสามารถที่2ครับเนาะ ก็ ความรู้สึกร่วมนะครับเนาะก็เมื่อออร์เฟียสเนี่ย ควบคุมผู้รอดชีวิตนะครับเนาะมันก็จะทำให้ผู้รอดชีวิตตัวนั้นผู้รอดชีวิตนั้นเคลื่อนที่ไวขึ้นเป็นเวลา50วินั่นก็คือตัวของ ตัวที่เราไปควบคุมเนี่ยสมมติเราเขียนไปหาหมอใช่ไหมครับเนาะ ตอนที่เราควบคุมหมอเนี่ยเห็นไหมมันจะมีมุมขวาอยู่นะครับเนาะขึ้นแวบๆเมื่อตะกี้นะครับก็คือเคลื่อนที่ไวขึ้น 50% เป็นเวลา3วินะครับเนาะ โอเคครับเดี๋ยวเราเขียนหนังสือไปหา hunter ต่อเนาะ มานี่ hunter ไอ้ดื้อ พอเรากดไปครับเนาะเราก็จะควบคุม hunter ตรงนี้ก็จะเป็น debuff นะครับก็คือ hunter ที่เราควบคุมเมื่อตะกี้ตัว hunter ที่เราควบคุมอยู่จะเคลื่อนที่ไวขึ้น 10% นะครับเนาะเพื่อกันให้อันนั้นนะ ให้ไม่ให้ hunter ลากเราไปหาฮันอะไรแบบนั้นนะ โอเคคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับก็สรุปใหม่นะเมื่อออร์เฟียสควบคุมผู้รอดชีวิตคนอื่นผู้รอดชีวิตคนนั้นจะวิ่งไวขึ้น 50% เป็นเวลา3วิและเมื่อเขาควบคุมผู้ล่าตัวผู้ล่าจะวิ่งไวขึ้น 10% ก็คือตอนที่เราควบคุมผู้ล่าอยู่เนี่ย เดี๋ยวรอใหม่นะตอนที่เราเข้าไปสลับร่างกับผู้ล่าเราเป็นร่างของผู้ล่าใช่ไหม นะมันจะวิ่งไวขึ้น 10% นะครับเนาะเห็นไหมจะวิ่งไวขึ้นเนาะ โอเคครับนะก็จะประมาณนี้นะครับเนาะเดี๋ยวเราไปดูความสามารถสุดท้ายกันเลยดีกว่าความสามารถสุดท้ายมีชื่อว่าปมนะครับเนาะ ขอเรียนเชิญหมอมาช่วยถอดหน่อย โอเคครับเนาะเมื่อเครื่องถอดรหัสมากกว่า 50% เป็นต้นไปนะครับเนาะมันจะถอดรหัสช้าลง 10% นะครับเนาะ โอเคครับเนาะในระหว่างที่เราสลับร่างกับเซอร์นะครับเราจะเห็นออร่าของร่างเราด้วยนะครับเนาะเห็นไหมเป็นออร่าแดงๆนะครับเนาะโอเคครับกดกลับก่อน ปิ้ง โอเคครับถ้าเครื่องถอดรหัสที่ ถอด เมื่อถ้าเครื่องถอดรหัสมันมีเปอร์เซ็นต์การถอดรหัสเนี่ยอยู่ที่ต่ำกว่า 50 ตัวเราจะถอดไวขึ้น 10% นะครับเนาะก็จะเห็นนะครับนะเนี่ยขึ้นเป็น debuff สีฟ้าๆนะครับเนาะก็คือถอดไวอยู่นะครับเนาะ แต่เมื่อเครื่องถอดรหัสของเรานะครับเนาะมากกว่า 50% เป็นต้นไป debuff มันจะเปลี่ยนเป็นสีแดงนะครับนั่นหมายถึงว่าเราจะถอดช้าลง 10% นะครับเนาะ ก็เอาละคร่าวๆสรุปใหม่เมื่อกี้เนาะเผื่ออาจจะงงๆนะครับ เมื่อเครื่องเข้ารหัสของเรานะครับเนาะถอดรหัสต่ำกว่า 50 เขาจะถอดไวขึ้น 10% แต่ถ้า มากกว่า 50 เป็นต้นไปจะเป็นสีแดงๆนะครับมันจะถอดรหัสช้าลง 10% นะครับเนาะ โอเคครับความสามารถคร่าวๆของ Orpheus ก็จะประมาณนี้นะครับเนาะเดี๋ยว part นู้นก็จะเป็นความสามารถของ ไอ part คือคลิปต่อไปก็น่าจะเป็น gameplay นะครับเนาะน่าจะอยู่ในคลิปนี้เดียวกันเลยแหละ โอเคครับเนาะคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะ สำหรับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วกด Subscribe อ้ออันนี้อาจจะมีการ์ตูนปลดหน่อยดิ นะครับเราแล้วก็อุ้มใหม่ เราจะไม่สามารถควบคุม hunter ตอนที่กำลังอุ้มชาวบ้านชาวช่องเขาอยู่นะครับเนาะจะควบคุมได้ก็ต่อเมื่อเขาปลดลงนะครับเนาะ เนี่ยเนาะแล้วเราไม่สามารถควบคุม hunter เพื่อให้อุ้มเพื่อนได้นะครับเนาะ โอเคครับเดี๋ยวเราขอ regroup เพื่อนขึ้นมาก่อนเนาะอันนี้ก็จะเป็นการอะไรนะตอบข้อสงสัยเกี่ยวกับตัวละครใหม่นะครับเนาะส่วนตัวผมเนี่ยเห็นแล้วแหละนะตัวละครใหม่เนี่ยมี bug เยอะมากเลยแบบสารพัด bug เลย โอเคครับเนาะเดี๋ยวเราจะควบคุมเพื่อนดูนะ อ่ะ hunter ลองมาตีเพื่อนตัวเรา อ่ะเห็นไหมครับถ้าตัวเราโดนตีนะครับเนาะมันจะไม่ตัดสวิตช์กลับไปที่ตัวเรานะครับเนาะไม่เหมือนการคุมหุ่นแม็กนะ เอาล่ะตีให้ล้มเลย เห็นไหมครับเนาะเราก็จะเป็นอย่างนี้อยู่ตลอดนะครับเนาะ โอเคครับเนาะ คร่าวๆของตัวนี้ก็จะประมาณนี้ถ้าผิดพลาดอย่างนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเนาะก็ตัวละครนี้สำหรับผมเนี่ยถ้าไปตี้เต็มถ้าไปตี้กันหลายคนนะผมว่า work นะแต่ถ้าไปตี้คนเดียวเนี่ยผมว่าไม่ผ่านนะ ตอนที่เรา heal อยู่จะไม่สามารถมองหน้าเก็บแต้มฮันได้นะครับเนาะ ต้องเป็นจังหวะที่เราวิ่งคล้ายๆการเก็บหน้าของ painting นั่นแหละไอ้นักจิตรกรนะ โอเคครับเนาะ ก็ตัวละครนี้นะมันยังไง ความสามารถจะดีไหมก็ไม่ได้ดีขนาดเลิศขนาดนั้นนะครับเนาะ แต่ถามว่าจะแย่ไหมก็ไม่ได้แย่นะ ผมเลยคิดว่าตัวนี้ถ้าไปโซโล่จะค่อนข้างลำบากหน่อย ถ้าไปเป็นทีมเนี่ยผมว่าน่าจะ work ที่สุดนะครับเนาะ การถ้าไปโซโล่ ตัวละครนี้นะครับ ถ้าเล่นเป็นก็จะมีประโยชน์ต่อทีมนะครับ แต่ถ้าเล่นไม่เป็นก็จะเป็นผลเสียเลยนะครับ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าถ้ามันลง rank ได้นะครับ ก็กรุณานะครับ ถ้าเล่นไม่เป็นโปรดวอนเลยนะ ขอกราบเรียนคนที่ยังเล่นไม่เป็นควรฝึกให้เป็นก่อนแล้วค่อยกดนะครับ ทุกครั้งที่มีตัวละครใหม่ผมมักจะเจอคนที่เล่นไม่เป็น แล้วเอามาลง rank ซึ่งก็ไม่รู้จะเอามาลงทำไมนะครับเนาะ มันจะกลายเป็นภาระทีมเปล่าๆ ถ้ายังไม่เก่งพอก็ให้ไปฝึกในโหมดอื่นก่อนอะไรแบบนี้อย่าเพิ่งมาลงโหมดจัดอันดับเนาะ โอเคแหละไปแล้วแค่นี้แหละบ๊ายบาย ก็นะครับเนาะคลิปต่อจากนี้ก็จะเป็นคลิป gameplay ตาแรกของผมนะครับเนาะเอาไว้ดูเป็นวิทยาทานเฉยๆวันนี้เราอยู่กิจกรรมใหม่ล่าสุดนะครับ จะเห็นว่ามันจะเขียนข้างล่างว่า โอกาสใช้ อะไรวะออฟัสเนาะผมจะขอเรียกว่าออเฟียสเลยนะครับเนาะเพราะตัวละครนี้คือนักสืบนะครับเนาะที่เราเล่นวิ่งวิ่งอยู่ทุกวันนี้แหละไอ้ที่เป็นตัวที่ถือโคมไฟนั่นแหละครับเนาะ อันนี้คือรูปลักษณ์ของเขาเมื่อหลายปีก่อนนะครับเนาะ โอเคครับ เมื่อเริ่มเกมมาเราจะไม่สามารถใช้ได้นะครับเนาะ โดยทางระบบมันจะทำการสุ่มนะครับเนาะ มันจะทำการสุ่มก็คือเราต้องเล่นเป็น Survival มันจะทำการสุ่ม1ใน 4 คนนี้ให้เลือกว่าเขาจะรับบทเป็น ตัวเขาเรียกว่าตัวอะไรตัวนี้ ตัว Morpheus หรือจะไม่หรือจะสละสิทธิ์ก็ได้ โดยถ้าสละสิทธิ์คนอื่นก็จะไม่ได้สิทธิ์นะครับเนาะ หรืออันนี้ผมก็ยังไม่ค่อยแน่ใจในข้อนี้นะครับเนาะ เพราะว่าผมกดรับไป โอกาสการสุ่มก็จะแล้วแต่นะครับเนาะ ก็คือ1ใน4อ่ะประมาณ 25%ที่คุณจะได้รับสิทธิ์นะครับเนาะ มันไม่ได้หมายความว่าคุณจะได้ทุกตานะครับ มันจะสุ่มให้นะครับเนาะ โดยคุณจะต้องเล่นกด sur เท่านั้น และจะกดโหมดธรรมดาเท่านั้นนะครับเนาะ โอเคครับเนาะ เมื่อคุณได้เล่น sur เนี่ย มันรู้สึกว่า มันจะไปสะสมแต้มของเซิร์ฟอีกทีหนึ่งเมื่อครบ 8 ล้าน มันจะให้ตัวละครนี้ฟรีกับทุกคนนะครับเนาะ โดยนะครับเนาะ มันจะต้องสะสมอะไรวะยอดสะสมของเซิร์ฟไปเรื่อยๆ โดยในหน้ากิจกรรมมันจะเขียนไว้อยู่นะครับเนาะ อันนี้คลิปประกอบเฉยๆนะไม่มีอะไร ก็ มันจะมีการแจก skin S ในสัปดาห์ที่ 4 ด้วยนะครับเนาะ ในนั้นมันเขียนไว้อยู่นะครับ แต่มันไม่ได้เขียนว่าบัตรปลดล็อก skin มันเขียนแค่ว่า unlock S skin นะครับเนาะ ก็คือมัน เขียนไงอะประมาณว่าแลก skin S นะมันไม่ได้บอกบัตรปลดล็อก อาจจะเป็นไปได้ว่ามาเป็น skin ของนักสืบตัวนี้แหละครับเนาะ ตัว Morpheus เนี่ยครับเนาะ เป็น skin ทองแจกฟรีให้นะครับเนาะ ไม่ได้มาเป็นแบบบัตรปลดล็อกนะครับเนาะ บัตรปลดล็อกคือยังไงมันคือ เราสามารถเลือกตัวอะไรก็ได้นี่ครับมันจะขึ้นมาเกี่ยวกับฉันนะครับเนาะ ใช้ตัวสืบสวนออฟัสนะครับเนาะคุณเลือกมันจะให้ขึ้นเลือกว่าสละสิทธิ์หรือกดเลือกเราก็จะเปลี่ยนเป็นนักแต่งในนิยายทันทีนะครับเขียนนะครับเราสามารถ ควบคุมผู้รอดชีวิตคนนั้นได้เช่นสมมติ มี Princess อยู่ใน map เรากดอันนี้คล้ายๆกับนกหวีดเลยนะครับเนาะ คล้ายๆกับนกหวีดเลยเพื่อนเราก็จะมีเลือกกดรับไม่รับถ้าเพื่อนเรากดรับเราก็จะทำการสลับตัวเราสลับไปหา Princess Princess มาสลับหาเราในขณะเดียวกัน Princess ก็จะควบคุมตัวเราและเราก็จะควบคุมตัว Princess นะครับแล้วมุมมองมันจะคล้ายๆกับการสเปคนกของเซียนะครับเนาะโดยในขณะที่เราสลับไปนั้นมันจะสร้าง ความเร็วให้กับเราประมาณ 50% เป็นเวลา3วิเอาล่ะครับมาดูข้อ ด้อยของมันนิดนึงนะครับปมนะครับเนาะเมื่อเครื่องถอดรหัสยังถอดไม่ถึง 50% มันจะถอดไวขึ้น 10% นะครับเนาะแต่ถ้าเกิดเครื่องถอดรหัสเครื่องนั้นถอดมากกว่า 50% ตัวมันจะทำการถอดช้าลง 10% นะครับเนาะ สมุดนี้มันจะมี cooldown อยู่ที่ 70 วิและไม่มีวันหมดนะครับในกรณีที่เราสวิตช์กับ Seer นะแต่ถ้าเป็นการ สวิตช์กับฮันนะครับเนาะก็มันจะ ต้องไปเก็บหน้าฮันคล้ายๆกับ Seer เลยนะหรือว่าจิตรกรมองหน้าให้ครบ 100% และจะต้องอยู่ในระยะที่กำหนดนะครับรู้สึกว่า 7 เมตรเมื่อเรากดใช้สมุดนั้นมันจะไม่มี delay หรือแอนิเมชันเลยนะกดปั๊บสลับปุ๊บเลยเนาะในขณะเดียวกันพอเราสลับไปในตัวของฮันแล้วฮันจะมาอยู่ในตัวเราซึ่งฮันสามารถควบคุมว่าให้เราไปไหนก็ได้นะครับเนาะ โดยในขณะเดียวกัน เราเนี่ยก็จะ เห็นไหมตามคลิปเลยนะครับเนาะเพื่อนเราก็จะกดรับตอนนี้เราก็จะมาอยู่ในร่างของเพื่อนแล้วนะครับเหมือนกับสลับร่างกันนะ โดยเราจะเคลื่อนที่ไวประมาณ 50% 3 วินะครับเนาะ เราจะทำเหมือนกับเราเล่นเป็น Princess เลยนะครับเนาะ เราสามารถใช้ item สามารถถอดรหัสได้หมดเลยนะครับเนาะซึ่งเพื่อนหรือเราสามารถกดยกเลิกได้นะครับเนาะคุณจะเห็นตรงที่ผมกดเมื่อกี้นะครับเนาะนั่นแหละครับเนาะ เราหรือเพื่อนก็ได้นะครับที่กดยกเลิก แล้วก็มันจะสามารถสลับกันได้แค่60วิหลังจากนั้นจะสลับกับอัตโนมัติระยะ cooldown อยู่ที่ 70% นะ70วินะครับเนาะ นี่ครับเครื่องยังไม่ถึง50มันจะถอดไวขึ้น 10% หลังจาก50มันจะขึ้นเป็น debuff สีแดงๆนะครับเนาะถอดช้าลง 10% นะครับเนาะ คุณจะเห็นว่าสมุดนะครับตรงหัวมุมมันจะเป็นเลข0อยู่เราต้องไปมองหน้าฮันนะครับเนาะระยะเวลาสักครู่หนึ่งเนาะหลังจากนั้นมันจะทำการเมื่อเรากดใช้จะไม่มีแอนิเมชันเลยนะครับมันจะทำการสลับเรากับฮันเหมือนสลับกับเรากับ Princess เลยนะครับเนาะก็ hunter จะมาคุมเราเราก็จะไปคุม hunter ในขณะเดียวกันความเร็วของ hunter ก็คือตัวที่เราคุมอยู่อะ hunter ที่เราคุมอยู่อะ มันจะไวขึ้นประมาณนะครับ 10% นะครับเป็นเวลา2วิมั้งหรือไม่แน่ก็5วินี่แหละครับเนาะหลังจากนั้นมันจะทำการสลับกับอัตโนมัตินะครับเราก็จะมากลับมาอยู่ในร่างของตัวเราแล้วก็ hunter ก็จะสามารถควบคุม ตัวเขาต่อได้นะครับเนาะ ซึ่งระหว่างนั้นนะครับ hunter สามารถคุมเราไปหาวิ่งไปหาฮันอะไรแบบนี้ได้นะครับเนาะ และเราก็สามารถควบคุมฮันไปหานั้นได้นะครับ เอาละครับเราเขียนสมุดนะครับคือผมไม่ได้กดเล็งนะครับเนาะมันก็เลย อาจจะขึ้นแบบว่านั้นนะครับเนาะนี่ครับเราสามารถใช้ของอะไรได้ปกติเลยนะแต่มุมมองมันจะดูมืดๆหน่อยนึงนะครับเนาะแล้วก็จะมีคล้ายๆเป็นวนๆอย่างนี้อยู่นะครับเนาะมันจะเป็นระยะบอกว่าเราสลับร่างกันอยู่นะครับเนาะแล้วก็มีเวลาระยะเวลาบอกอยู่ ซึ่ง ตัวเราเนี่ย จะครู่นะตัวเราเนี่ย สามารถเลือกได้ว่าจะไปหาใครนะครับโดยที่เราไม่จำเป็นนะครับไม่จำเป็นจะต้อง ดูหน้าของเซอร์คนนั้นก่อนนะครับเราสามารถกดเลือกได้เลยนะครับคล้ายๆสเปคนกนั่นเองครับเนาะหรือเป่านกหวีดของนักจิตะนะครับ เอาละครับเนาะก็ ตัวมันเนี่ย อีกความสามารถหนึ่งรู้สึกว่า ความสามารถที่3เดี๋ยวขอดูแป๊บหนึ่ง โอเคครับเนาะมาดูที่รูปเกมกันต่อเนาะตาเดี๋ยวท้ายคลิปมันจะมีให้เห็นว่าวิธีการใช้หนังสือกับฮันเนี่ยเป็นยังไงนะครับเราสามารถควบคุม hunter ได้ทุกอย่างยกเว้นการใช้ skill นะครับคือพูดง่ายๆคือเราคุม hunter ให้มันเดินได้อย่างเดียวอะไม่สามารถใช้ skill hunter อะไรได้เลยนะครับเนาะ ก็คือควบคุมให้เขาเดินไปไหนแค่นั้นเองนะครับเนาะไม่สามารถข้ามหน้าต่างหรือทำลายอะไรได้เลยนะครับเนาะไม่สามารถโจมตีใส่เพื่อนได้แล้วก็ระหว่างนั้นเราก็จะไม่สามารถใช้ skill ของ hunter ได้นะครับ โอเคครับเนาะตอนนี้ก็ จะเห็นว่าเป็น debuff แดงๆอยู่ตรงหัวมุมนะครับเนาะก็ถอดช้าลง 10% เมื่อเครื่องมากกว่า 50% นะครับเนาะ โอเคครับเนาะหนังสือของเรายังเป็นศูนย์เพราะเนื่องจากเรายังไม่ได้มองหน้าหันนะครับเนาะ เดี๋ยวเราต้องไปเก็บหน้าหันก่อนนะครับเนาะไม่อย่างนั้นจะไม่สามารถใช้งานได้เลยนะ โอเคครับจังหวะนี้นะครับเนาะส่วนตัวผมคิดว่าการเก็บหน้าฮันมันน่าจะนานกว่าจิตวิทยา นักจิตรกรเลยนะครับเนาะนานพอตัวเลยนะมันจะขึ้นเป็นหน้าอย่างนี้ครับเนาะเห็นไหมว่าเป็นแสงแสงอย่างนี้ขึ้นมาเนาะฟูบเหมือนกับการดูดวิญญาณอะไรแบบนี้เลยเนาะ เนี่ยครับเนาะขึ้นเป็นแสงวูบวูบต้องเก็บให้ครบ100นะครับเนาะ ไม่อย่างนั้นมันจะไม่สามารถวาดได้เนาะ โอเคผมโดนดีลบไปนะ จังหวะนี้ก็โดนจับนั่งไปตามระเบียบนะครับเนาะ เสียงจะไม่ชัดหน่อยนะครับพอดีผมเนี่ยไม่หูฟังไม่ค่อยดีเนาะตกน้ำ <laughs> ทำตกน้ำ โอเคครับเนาะตอนนี้พินทิศวิ่งมาช่วยเราเรียบร้อยแล้วนะครับบุ๊คคินวิวก็วางแล้วเนาะเดี๋ยวจะทำการเก็บหน้าให้ครบ100นะครับเนาะ โอเคครับเก็บครบแล้ว100นะครับเนาะนี่ครับเนาะ เราข้อควรระวังนะครับเราจะไม่สามารถใช้เนี่ยเรากดปั๊บสลับปุ๊บเลยนะ กดปุ๊บเห็นไหมสลับทันทีเลยนะครับเนาะ เห็นไหมมันจะขึ้นเวลาประมาณ3-5 วินะครับโดยระหว่างนั้นนะครับเนาะตัวของ hunter เนี่ยจะเดินไวขึ้นประมาณ ตอนที่เราคุมเป็น hunter นะครับ เมื่อกี้ที่เราคุมเป็น hunter ถ้าเราตอนที่เรากำลังคุม hunter อยู่อะ เราจะตัว นั้นเราจะเคลื่อนที่ไวประมาณ 10%นะครับเนาะคือพูดง่ายๆสมมติ ผมเนี่ยสลับไปเป็น hunter ใช่ไหมสลับแบบเมื่อกี้อะ hunter ก็จะมาคุมร่างของเรา เราก็จะไปคุมร่างของ hunter โดย ระหว่างที่เราคุมร่างของ hunter เราก็จะเราเคลื่อนที่ไว 10%นั่นหมายความว่าอะไร hunter จะไม่สามารถคุม ตัวเรามาหา hunter ได้แบบใกล้ชิดเกินนะครับเนาะเพื่อเป็นการแก้ข้อเสียตรงนี้เนาะ ส่วนตัวผมที่ไปดูมานะครับเนาะ skill มันไม่เหมาะกับโซโล่ตัวนี้นะ ถ้าจะไปเล่นทีมเล่นได้ แต่ถ้าไปโซโล่ห้ามเด็ดขาดไม่ได้แนะนำเลยนะ เพราะมันทำให้เกิดการชะงักได้เวลาเพื่อนเราจุกอยู่ดีๆ สลับร่างกันอย่างเงี้ย มันก็จะเบลอๆหน่อยนะครับเนาะมันก็จะแบบชะงักได้เนาะส่วนตัวคิดว่าถ้าไปลงเป็นทีมจะ work กว่านะครับ แต่ถ้าเล่นเป็นผมก็คิดว่ามันน่าจะโหดอยู่ในระดับหนึ่งนะครับเนาะต้องรอดูอีกทีสำหรับวันนี้bye bye ราตรีสวัสดิ์นะครับทุกคน คลิปใหม่น่าจะออกมาเร็วๆนี้แหละ น่าจะไม่เกินสัปดาห์หน้านะครับเนาะ คลิปต่อไปก็น่าจะเป็นคลิปเกี่ยวกับอีเวนต์ part ที่ 2 ของ Morpheus